ขายดีไหม เออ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 ช่วยกันทำมาหากินเออ
Ladies and gentlemen, please welcome D J Aaron S Z on the mix.
และนี่นะคะก็คือช่วงเวลาที่คุณจะซอยได้อย่างสนุกที่สุดในรอบปีนะคะ เพราะว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาปลายปีค่ะ และนี่ก็คือรายการที่ซอยสุด ซอยถี่แล้วก็ซอยไม่ยั้งที่สุดในสยามประเทศแห่งนี้ เพราะว่านี่คือปลายปี <laughs> ปลายปีแบบนี้นะคะ ซอยแหลกและออลลี่ก็ยังนำความสนุกมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคย แต่เราจะมีอะไรสนุกอะไรเด็ดสระติแบบไหนแค่ไหนนั้น ตอนนี้ขอไปซึมซับบรรยากาศส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก่อนนะคะ โอ้ยซ่อมนานแล้วเนี่ย ค่ะว่าไงคะ
สวัสดีค่ะ
มันมานั่งอยู่แล้วมันไม่ถามสักคำเลย
นี่วันนี้คอนเซปต์อะไรนี่
เมื่อกี้ที่คุยกันมันไม่ได้อย่างนี้ไหม
ถามก่อนไงถามก่อนไง
อ๋อ คอนเซปต์อะไรล่ะคะคอนเซปต์ออยลี่วันนี้คอนเซปต์คือไม่มีคอนเซปต์ค่ะความแตกต่างคือความงดงาม
ตอนแรกจะมาถึงเทปที่
เออท่องนานไหม
ยี่สิบห้า สักพักหนึ่งอะตั้งทั้งคืนเลย
เออสิบสองสิบสองพอสิบสอง
แล้วถามหน่อยว่าชอบเทปไหนมากที่สุด
ชอบเทปไหนมากที่สุดล่ะคะสมัยนี้เขายังเป็นเทปอยู่เหรอวะ
เรียกเทปเถอะเท่ดี
งงมากว่าตอนแรกยังเรียกเป็นเทปมันนอกชิบหายเลยชอบทุกตอนแหละเออ
ก็อย่างนี้ทุกที่ก็ตอบอย่างนี้กันทุกคน
ดูตอนแหลไหมแก
ตอแหลมาก
แต่ว่าถ้าถามว่าชอบตอนไหนที่สุดก็จะมีตอนอะไรนะที่ใส่สบายเขียวอะ
สบายเขียวตอนมีด
เออมีดอรัญยิกนะคะตอนมันชื่อตอนว่า
อารันยิกยิก
เอออะไรสักอย่างเนี่ยอรัญยิกยิกคือชอบมากเพราะว่ามันเป็นการผสมผสานที่แบบ <laughs> ใครจับกูไปใส่แบบ <laughs> ใครจับไปใส่แบบว่าชุดไทยสบายเขียวเออ
ได้ข่าวว่ามึงหาชุดเอง
เออใช่มึงตอนนี้สิบแปดบวชแล้วนะคะฉอชิงสายฟ้าฟาดอยู่ข้างๆนึกถึงมาคลาสนึกถึงความตั้งใจ ออยลี่ชอบตอนนี้ใช่ไหมมีดอรัญยิกแล้วก็มีอีกตอนหนึ่งก็คือไอหมูหัน หมูหันเนี่ยสนุกเพราะว่าไปเจอป้าๆแบบว่าโพสอย่างงี้เออป้าเหรียญยายเหรียญก็แกเป็นคนเลี้ยงหอย ยายหลอยแกเป็นคนเลี้ยงหมีอะไรของกูก็ไม่รู้เออช่างมันเถอะ Where come to Miss Universe from Thailand.
ว่าแหมว่านางงามไทยแลนด์ <laughs> ว่ายังไงวะ
Number one from Brazil.
แม่วะ เฮ้ย
Number two from India.
เฮ้ยลืมท่าหมดว่า
And
ใช่ได้
final,
ผ่านไป
finally, number three from
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยฝ่ายบัวไป ไป แม่บัวนาง นางงามต่อละคน
แม่เนี่ยขอบคุณแม่แม่
แล้วแล้วตอนนี้ไม่ชอบเหรอตอนมวย
มวยอะค่ะมวยก็ชอบมวยก็แบบฟินมากเพราะว่าไม่เคยต่อยมวยแกแกแก ก็ได้ไปฝึกต่อยมวยชุบชับชุบชับตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะว่าไม่เจ็บแต่เจ็บใจ
ตื่นเต้นไหม เจ็บตัว
ไปถอดเสื้อคลุมก่อนเสื้อคลุมอยู่ไหน
เอาเอาเอา โยน
พร้อมนะ แต่ไม่ได้ขอ ใช่ป่ะ แล้วใช่ป่ะหูถุง แฮมแฮม ฮัม ไป
กูมั่นใจว่าหนูจะชนะ
เป๊ะ ยกที่หนึ่งเริ่มได้อ่าโอ้โหย เฮ้ยเมื่อกี้อะไรกับเพื่อนมันนะอะไรซ้อมมาแล้วโอ้ย อืม
เอาอีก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 นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูขากูขากูขา
อืม
เอาอีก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 
เพิ่งเพิ่งฉีดฟิลเลอร์มา
เออทุบโอ้โหเรียบร้อยไม่ไหวเลยออยลี่
โอ้
สี่สิบวิเอง
โห
เราต้องไปทำอย่างอื่นแล้วแหละออยลี่ทำกับข้าวไหมเปิดร้านอาหารตามสั่งอะไรอย่างเงี้ยหรือข้าวขาหมูอย่างเงี้ยเลี้ยงหมูบ้าหมูเลี้ยงหมูด้วยกันเองไม่ได้
เฮ้ยเป็นการตกใจที่เนียนโคตร
ถามหน่อย คิดว่าอะไรเป็นจุดเด่นของเราที่ทำให้คนดูอะแฟนคลับเราเป็นแสนแสนล้านล้าน
ชื่อ บางอย่างก็ไม่ต้องเวอร์ขนาดนั้นก็ได้ <laughs> คนไหนวะแฟนคลับยิงไม่ออกร้องเพลงเต้นคนเดียวได้
นี้เหรอ
ก็นั่นแหละค่ะก็ประมาณนั้นก็คือถามว่าอะไรเป็นจุดเด่นที่ทำให้คนมีความแบบว่าคนดูแล้วจะจะ entertain ก็จะเป็นความแบบบ้าบอบ้าบิ่น
อืม
เต้นบ้างเดี๋ยวร้องบ้างแหกปากโวยวายเสียงดังอย่างเงี้ยบางทีก็ไม่รู้จะโวยวายทำไมเข้าใจปากก็ ก็ไม่รู้ว่าโวยวายทำไมเหมือนกันแต่ว่าอยากเสียง
เนี่ยเนี่ยหยุดเถอะหยุดวายวายเถอะ
เอาเหรอ ตอนไหนบ้างหรอ
ป้าต่อยตอนป้าต่อยสนุกไหม
ป้าต่อย
ป้าต่อยใครวะ
แม่ต่อย ใครวะป้าต่อยแม่ต่อยอะเหรอ โอ้แซบแบบคันหูไม่รู้เป็นอะไรที่อะที่อะอย่างเงี้ยก็แซบมันก็ขึ้นอยู่กับกับกับแขกรับเชิญที่เราเจอว่า เฮ้ยถ้าเขาสนุกรู้สึก entertain กับเราอะต่อให้เต้นแบบว่าแปดบ้านสามบ้านแปดวันเจ็ดวันเก้าวันร้อยวันฉันก็เต้นได้อะไรประมาณเนี้ย เชฟบะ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 
ชอบต่อยตรงไหน หนุ่มฟอ รอเฟี้ยวหนุ่มๆคนเดียวที่หล่อเกินหน้านะเนี่ยคันหูไม่รู้ว่าเป็นอะไร
พี่ไอ
เอาสำลีมาปั่นแล้วก็ไม่หายคันจี๊ดมันคันอยู่ข้างในคันหูที่ไรละคนลุกทุกที หัวใจยายต่อยหน่อยเพราะงั้นต้องคอยคันอยู่อย่างเนี้ย
แล้วตอนยายเหรียญอะ
ยายเหรียญก็ยายเหรียญก็เฮ้ยก็เฮ้ยแซบเออเออเออช่วยกันทำมาหากินเออ เดี๋ยวก่อนช่วยกันทำมาหากินก่อนเออเออโอเคนะ ยายเหรียญก็โอเคก็เต้นแบบยายเหรียญรู้สึกแกจะร้องเพลงมั้งถ้าจำไม่ผิดแล้วก็แบบว่า มีทองท่วมหัวหรือไงท่วมหัวคือเราก็ตั้งใจจะให้แกร้องเพลงนั้นแต่แกดันแบบ มีทองท่วมหัวปล่อยผัวให้มันไปอย่างเงี้ยสรุปว่าถามไปถามมายายยายเหรียญผัวยายเหรียญไปไหนผัวยายเหรียญตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
แม่อยากร้องเพลงอะไร
น้องนางทำไมไม่ยอมห่างแม่จะไปทางไหนก็แล้วแต่
แม่ เพลงอะไร
<laughs>
แม่ลองตามนะมีทองท่วมหัว
เออ ไม่ยอมเสียผัวให้ใครหรือเปล่า
ระหว่างทองสิบบาทกับผัวคนหนึ่งแม่เอาอะไร
เอาทอง
แม่พูดเองนะผัวแม่อยู่ไหน
ผัวแม่ตายแล้วผัวแม่ตายแล้ว
ไหนลองโชว์สักหนึ่งบทเพลงสิ
ร้องไม่ได้จริงๆตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
นึกไม่ออกกับเพลงอะไรล่ะ หนึ่งบทเพลงร้องไม่เป็นหรอร้องได้สองบทเพลงบทเพลงอันนี้แล้วกันเออมีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าหัวไม่มีผัวก็ได้ ไม่ตายหรอกนะไม่หรอกนะถ้าไม่มีผัวมีทองท่วมหัวหรือไงท่วมหัว เอาไม่ฟังต่อเหรอ เฮ้ย ตกใจจัง <laughs> พูดอะไรถึงทีมงานเหรอคะทีมงานทุกคนเป็นอะไรที่น่ารักมากใจดี มีน้ำใจ โอ้ย happy เวลาออกกองอ่ะจริงๆทุกคนไม่ได้ต้องการอะไรหรอกต้องการแดกฟรีแค่นั้นแหละมาเลยค่ะพี่ก้อยคะเราจัดจานเลยค่ะพี่ก้อยเชิญนั่งเลยค่ะอ่ะพี่นพจัดการโซโล่เลยค่ะถ้าอร่อยของพี่นพ พี่พี่เดี๋ยว
ฮะ
อันนี้อร่อยใช่ปะพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้รู้สึกว่าช็อกหรืออะไรอย่างงี้
อร่อยมาก อ๋อไม่ครับอร่อยน้องๆไง
อ่ะก็แกล้งทุกตอนชอบแกล้งใครที่สุดอะคะ
ชอบแกล้งใครที่สุด
โปรดิวเซอร์ไงพี่โน้ตก็ฉันชอบชอบแกล้งพี่โน้ตเออเพราะว่าปกตินางไม่ออกกล้องนางได้ยินปะวะเฮียอย่าตัดออก
นางไม่ได้ยินหรอก
หมอดูแม่งยังรู้เลย เอาแต่ใจตัวเอง
ไกลอยู่นะโอ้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  โอ้อะไรลูกลื่นระวัง
หนูลื่นเหรอ
นี่ก็จะขึ้นปีใหม่แล้ว
เอออะ
ฝากอะไรถึงคนดูปีหน้าหน่อย เรามีคนดูใช่ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งถาม
แฟนคลับ เนี่ยมันก็อย่างนี้ทุกทีอ่ะ
เออโอเค
พอแล้ว ใครดับไฟวะ
แว่นมันดำ
ถามว่าปีหน้าเนี่ย
เออ
ฝากอะไรถึงคนดูหน่อย
อ๋อนี่ไง นี่ไงฝากอะไรถึงคนดูหน่อย เออมันถามถูก
มีคนดูเหรอ
มีดิโหเป็นล้าน
ฝากถึงคนดูชาวซอยแหลกทุกคนอุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ย
มา ตกใจมาหมุน มาหมุนฝากอะไรถึงคนดูล่ะคะก็อยากจะฝากถึงคนดูคนที่บังเอิญกดเข้ามาดูซอยแหลกคิดว่าทุกคนอ่ะไม่ได้ตั้งใจดูหรอกแล้วก็อาจจะเสียใจมากเวลาสิบกว่านาทีแม่งมานั่งดู
บ้ารายการดีจะตาย
แต่ก็อยากให้บอกว่าดูเสร็จแล้วก็กรุณาซอยให้สุดๆซอยให้ดีๆแล้วก็ซอยไม่ยั้งตามสโลแกนของออยลี่และซอยแหลกค่ะเย่ เออพยายามมากเลยนะทำงานมาก็พยายามแบบว่านู่นนี่นั่นดึงสปอนเซอร์มาเกี่ยวตลอด
ขายโฆษณามาตลอด
ขายตลอดขาย เอ ไอ เอส ขายอะไรอย่างเงี้ยพูดพูดตลอดเดี๋ยวสักวันเขาจะเห็น
เขาเห็นแล้วแก
แต่เขาไม่ซื้อเขาก็เลยเออว่ะฉันก็ว่าอย่างนั้นแล้วออยลี่ก็ว่าอย่างนั้นแล้วแบบเน็ตมันไม่แรง
เขาก็เลยไม่เอาไง
มันต้องมี สามจี สี่จี และ ห้าจี เข้ามาไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส ดี แท็ก การที่มันมีโน้ตท่าใช้แล้วก็ปึ๊บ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  สั่งงานได้จะใส่ชุดไทยจดคิวถ่ายรายการสบายมากค่ะ
แม่มาตามออยลี่เพราะว่าแม่ผ่อนแก๊สไว้แก๊สอะไร First Choice Easy Buy ช่วงนี้นะบัตรเครดิต First Choice ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนนานสิบเดือนมีอะไรอีกไหม
ไม่มีละ
แหกปากแล้วเหนื่อยอยากเล่นม้าหมุน
ไปไหม
<laughs> เดี๋ยวก่อนสุดท้ายและท้ายสุดแล้วนะคะเนื่องจากว่ามันจะเป็นวันสิ้นปีมึงเต้นขอบคุณเขาหน่อย
บ้าไม่ได้
เอาเถอะสักนิดเออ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 เถอะ
แม่สนุก <laughs> พอไหมพอไหม
<laughs> อันนี้คือ <laughs> อันนี้ อันนี้คือสนุกระดับห้าแล้วนะคะสำหรับวันนี้ส่งท้ายปีเก่าและสวัสดีปีใหม่สวัสดีค่ะ แม่อยู่ไหน
ลืมหลับตานี่หว่า
ห้าสี่สาม
นั่งได้ไหม
นั่งได้ขาไม่ถึงขาไม่ถึง
กดรูมาเลยกดหน้า
ดูหน้าดิแม่งมงแค่เนี้ย คือได้ครึ่งหน้า
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราอีกครั้งเลยนะคะในรายการ ซอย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 แหลกวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะค่ะสาวผมชมพูสุดจี๊ดคนนี้เป็นใครกัน
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
สวัสดีวันปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ค่ะ